อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Here we go news by StepGuru เดลซเบธในวันนี้ มาอัปเดตข่าวคราวฟุตบอลกันเช่นเคยครับ ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับเดวิดออนสตีนนะครับสายข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ยู เค ของอังกฤษนะครับได้รายงานว่า Wolverhampton Wanderers นะครับหมาป่าทีมนี้จากในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเริ่มต้นกระบวนการในการหาตัวแทนของรูเบนเนเวสยอดแดนกลางชาวโปรตุเกส ยี่สิบห้า ปีของสโมสรแล้วนะครับหลังจากที่เนเวสเองเนี่ยส่อแววครับว่าจะย้ายทีมออกจาก Wolverhampton ในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับและจุดหมายปลายทางไม่ใช่ที่ไหนนะครับนั่นคือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั่นเองครับถ้าย้ายทีมเนเวสต้องการไปบาร์ซ่าแห่งถิ่นคัมป์นูนะครับจริงๆแล้วนะครับความเชื่อมโยงระหว่างบาร์ซ่ากับเนเวสเนี่ยก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับโดยด้านของเคลาดโรเมโรนะครับจาก อาร์ เอ ซี วัน เนี่ยเคยบอกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับว่าทีมงานของบาร์เซโลนาเองเนี่ยตามฟอร์มของเนเวสมาสักระยะแล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นข่าวลือครับแต่ว่าออนสตีนนะครับ tier หนึ่งจาก The Athletic ยู เค แบบนี้มันไม่ใช่ลือเลยครับความน่าเชื่อถือตอนนี้ถือว่าสูงมากเพราะว่าเนเวสเองเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและออนสตีนเนี่ยก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันได้รายงานแบบนี้น่าเชื่อถือสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่ข่าวต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแอบเล็งครับคริสเตียนอีริกเซนแดนกลางชาวเดนมาร์กของเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับตอนนี้ครับอันนี้เนี่ยจากการรายงานของริดเฟย์ครับนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยติดตามดูฟอร์มของคริสเตียนอีริกเซนอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่เขาคนนี้กลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งและในอดีตเนี่ยแมนยูเคยต้องการตัวอีริกเซนแต่อีริกเซนเนี่ยไม่อยากย้ายในอังกฤษตอนนั้นเนี่ยอยู่กับสเปอร์ครับแต่ว่าตอนนี้ครับโอกาสเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นและทำผลงานได้ดีกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ยิงใส่ทางด้านของเชลซีไปได้ด้วยแล้วก็คว้ารางวัล Man of the Match ไปซะด้วยนะครับทำให้ตอนนี้ครับก็มีข่าวคราวว่าแมนยูนั้นก็เล็งตัวอีริกเซนอยากจะดึงตัวเข้ามาเสริมทัพเหมือนกันนะครับแล้วก็อีริกเซนเนี่ยจะหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดหลังจากจบฤดูกาลนี้เพราะเซ็นสัญญากันเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเองนะครับมาต่อที่ข่าวคราวของเชลซีกันบ้างนะครับอันนี้ต้องกรองหนักๆนะครับผมจากเวนเวอร์ซี่นะครับเป็นผู้สื่อข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับได้บอกโทมัสทูเคิลเนี่ยต้องการให้ทางเชลซีเนี่ยปล่อยตัวทางด้านของลูกากูและก็ติโมแวร์เนอร์ในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหปล่อยตัวเลยนะครับลูกากูเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น แวร์เนอร์ครับก็เพิ่งจะซื้อมาเมื่อฤดูกาลก่อนเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับจะขายแล้วหรอครับผมในซัมเมอร์นี้ที่จะถึงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าใครจะซื้อไปเนี่ยค่าตัวก็ไม่ใช่ว่าถูกค่าเหนื่อยก็มหาศาลต้องกรองหนักๆครับสำหรับราคานี้ว่าจะขายหรือเปล่านั่นของลูกากูแล้วก็แวร์เนอร์คิดเห็นยังไงกับข่าวข่าวนี้ครับรู้แหละว่ามันลือแต่ก็มีแฟนบอลเชลซีบางส่วนเหมือนกันว่าต้องการให้ปล่อยลูกากูแล้วก็ปล่อยแวร์เนอร์แต่ถ้าปล่อยไปเนี่ยแล้วก็สมททุนในการซื้อพวกแบบดีแคนไรซ์หรือว่าใครเนี่ยผมว่าแฟนเชลซีจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็ดีเหมือนกันคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เกี่ยวกับข่าวข่าวนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลครับเยอร์เกนคล็อปยืนยันเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังเจรจา สัญญาใหม่กับโมซาลาห์และก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับนั่นของจอห์นริชาร์ดสันครับผู้สื่อข่าวจากเดอะมิเรอร์เนี่ยได้รายงานว่าซาลาห์พร้อมต่อสัญญากับลิเวอร์พูลตอนแรกคนก็คิดว่าเต้าเพราะมาจากเดอะมิเรอร์นะครับแต่ว่าล่าสุดมาครับทางคล็อปเองเนี่ยได้ออกมายืนกรานนะครับว่าตอนนี้พอใจมากๆครับกับสถานการณ์การเจรจาต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นักเตะตัวเก่งของทีมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาได้บอกว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำการเจรจากับรามีอับราสนะครับเอเย่นส่วนตัวของโมซาลาห์อยู่ในตอนนี้และก็มีความคืบหน้าไปแล้วอย่างมากและคล็อปเองเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยพอใจกับการเจรจานี้เนื่องจากไม่มีอะไรใหม่ที่จะพูดถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นทิศทางบวกและก็ดีมากๆฝ่ายที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยกำลังเจรจาอยู่และนี่คือสิ่งที่ตัวเขาต้องการมากเขาเนี่ยยืนกรานเลยว่าเขาต้องการทำงานกับซาร่าต่อไปและก็ซาร่ากำลังแฮปปี้อยู่กับลิเวอร์พูลก็ต้องมารอดูนะครับว่าซาร่าจะต่อสัญญาหรือเปล่าและค่าเหนื่อยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนี่ก็เป็นข่าวคราวที่นำมาเสนอในวันนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยและกันนะครับผมวันนี้เลสเบลลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru